คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่น และทำตาม
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองนะ Caishen Wins กันอีกแล้วนะ Lucky Time วันนี้แจ้งเข้ามามีแปะอยู่ใน Lucky Time ด้วยนะ เพิ่มอัตราการจ่ายอัตราชนะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูดีกว่าว่าจะชนะจริงเหมือนที่แจ้งไว้ไหมนะ แต่ออกตัวเป็นรอบที่1 ล้านเลยว่าไม่การันตีนะอย่างน้อยๆ เล่นเพราะความชอบไปด้วยหนึ่งอย่างใส่เข้าไปเถอะมาดูในกลุ่มกันในกลุ่มก็จะเห็นว่ามีการพูดคุยของเพื่อนสมาชิก ปีทุกวันเอาตามนี้เลยแล้วกันนะใครอยากหาข้อมูลอยากเติมเต็มส่วนที่ตัวเองไม่มีจากในโซเชียลไม่มีจากคนรอบข้างก็มาดูในกลุ่มได้นะลิงก์คอมเมนต์แรกนะทางเข้ากลุ่มนะ มาดูกันที่ Caishen Wins กับทุน 4,000 บาทนะ 4,000 กดเลยดีกว่า bet 10ซื้อลอง ลองซื้อซื้อลองเหมือนกันเหรอวะ ขอลองหน่อยนะขอลองหน่อยดูว่าตกดำจะมี step ยังไงแนวทางแบบไหนเอาจริงๆมันอยู่ที่จังหวะเว้ย ดวงดีก็รอด โชคร้ายก็ตกดำ สวยจัด ไม่สวยแล้วมาถึงเบาๆแบบนี้ทำแม่งแล้วนะโอเค โดนจนได้นั้นขออยู่ข้างนอกก่อนสัก50หมุนเป็ด10แหละ ไปกันเรื่อยๆชิวๆสบายๆนะ ก็ปกตินะสันดานเดิมจะไม่ค่อยซื้อทันทีนะจะชอบปั่นก่อนนะแต่ตะกี้ อยากลองเป็นยังไงอยากลองแล้วไม่รอดนะ พี่จีมีเกมใหม่มานะไปลองกันยังเอ่ย ตกปลาเว้ยแต่บอกไว้ก่อนนะตกปลาไม่ได้สนุกเหมือนที่คิดนะแม่ง ไหลโอ้โหดอกนี้150วายแถว2กับแถว4ไหลมาต่อที่83แม่งพอเป็นเกมแปะไอตัวคูณมันไม่มีประโยชน์ในการ ตัวคำนวณมันจะไม่มีผลเยอะไง กับเวลาคำนวณหลายๆรอบอ่ะตัวคูณไม่มีผลนะไอตัวคำนวณอ่ะ ไปลุ้นตัวคูณนะเกมแปะ คำนวณไม่มีผลเท่าไหร่นะไม่ไหลนะตัวคูณไม่ขยับ อ่ะตกปลากันต่อนะที่ลุงบอกว่ามันไม่ค่อยสนุกเพราะว่าเป็นเกมใหม่ซึ่งเพิ่งเข้ามานะลุงก็ลงไว้ในช่องหลักแล้วแหละ ก็พูดง่ายๆอ่ะกับไออัตราการจ่ายการคำนวณของมันเงื่อนไขเยอะเกินลุงว่านะ ไหนจะต้องลุ้นตัวคำนวณไหนจะต้องลุ้นตัวคูณนะมันลุ้นเยอะว่ะ พอลุ้นเยอะอ่ะแทนที่แบบจะมีโอกาสชนะมันก็น้อยลงไปอีกนะ ลุงสองน้ำอ่ะลุงเล่นไว้นะเมื่อตอนเช้าลองไปดู เหมือนกันเลยกับเหมืองแร่ถ้ามาแบบ Football Fever เกมใหม่ก่อนหน้าเกมตกปลาจะมา1เกมอ่ะอันนั้นยังสนุกอยู่นะแต่ อาจจะเป็นเพราะลุงแพ้ด้วยนะก็เลยรู้สึกว่ามันไม่น่าสนุกเลย อารมณ์ประมาณในเป่ายิงฉุบก็ไม่ไอเลือกซ้ายเลือกขวาก็นั่นก็ไม่หนุก แต่ PG ลุงก็เข้าใจนะมันก็ต้องทำเกมให้หลากหลายมาเว้ยคนเล่นมันไม่ได้ชอบเหมือนกันหมดจริงเปล่า บางคนชอบแนวนั้นแนวนี้ก็ลองดูนะบางคนชอบซื้อนะ บางคนชอบปั่นเหมือนลุงอ่ะชอบเกมสายปั่นนะเกมสายซื้อถ้าเล่นประจำก็แปะนี่แหละ กับ lucky neko มั้ง ตอนนี้ลุ้นของฟรีกันก่อนแวบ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 1 2 3ไม่มีคำนวณแล้วต้องเข้า scatter อย่างเดียวโอ้โห เปลี่ยนจาก Y เป็น scatter ได้ไหมวะ เมื่อกี้เราไปได้แค่คูณ10ก็ตายแล้วใช่ไหมไปลองดูกันอีกครั้งหนึ่ง กดสลับบนล่างมั่งดีกว่านะ ในเมื่อมันให้โอกาสแก้ตัวก็ลองเล่นดูหน่อยนะ คราวนี้รอดแล้วมาคูณ12แล้ว ลุงขออีกครั้งนะขอเป็น12คูณ14นะ ได้ไหม เอ้ยอย่ามาเบาโอ้โห กำลังจะหยุดอยู่แล้วดูมันดิจิตใจนะ ให้เราเล่นแบบสบายใจหน่อยก็ไม่ได้นะ ดำ2ไม้แล้วทำท่าจะไม่ดีแล้วนะ อันนี้เล่นในช่วง lucky time ซะด้วยนะ เริ่มละเริ่มจะออกอาการนะ lucky แดกกูทำงานอีกไหมวะเนี่ย ก็เสียดาย12คูณ14ตามจริงถ้าได้เล่นอย่างน้อยๆก็ไปลุ้นข้างในได้มั่งนะ เจมาอู้เต็มกระดาน27เอไม่ลงหากันต่อ เจลง1มา10ไปต่อไว้แถว2ไว้แถวโอ้โหไม่มีไม่ติดเฉยเว้ยกูว่าน่าจะติดหน่อยแล้วนะไม่ติดเฉยเลยนะ เดี๋ยวลุงขอซื้อที่เบ็ด20นะทุน 1,000 ดีกว่า ขออีกครั้งขออีกครั้งขอเล่น12คูณ14นะ ให้ติดแต่สักครั้งหนึ่งยังรู้สึกดีนะแม่งกลัวไม่ติดชิบหาย มาขยับมา12ต้องมาแล้วล่ะ โอเคมาลุ้นข้างล่างกัน14ติดเถอะติดเถอะติดเถอะติดนะ รอบนี้ได้เล่นแล้วนะ12คูณ14มาลองดูกัน มา เฮ้ยมา แวบไม่ติดนะทุน 4,000 มาแล้วคำนวณแรกประทัดไม่ลง ปึ๊บ แม่งเอ้ยสี่หมุนหายไปเปล่าๆชิงฉาบมาหน่อยไม่ติดอีก7หมุน ปึ๊บแม่ชิงฉาบไม่ลงนะไม่มีตัวหนักลงมาเลยอ่ะเจมาเบาๆนะ อุตส่าห์เข้ามาได้เทมาก่อนปั๊บเข้าไป ไม่ดูเลยเว้ย ประทัด ใส่มาหน่อย280ได้ทีละครั้งทีละครั้งนะ เอ้ยคำนวณแม่งไหลหน่อยไม่ได้เว้ย ดูดิหนึ่งหมุน ชิงชาบแม่ขอชิงชาบช่องหนึ่งได้ล้างกระดานเอามา 1,260 กำไรโผล่มาหน่อยหนึ่งแล้วกำไรโผล่มาหน่อยหนึ่งแล้ว10ลงหนึ่งลูกแม่10ไม่ลงนะ 2,260 นะกำไรมา723 บาทนะถ้าไม้สุดท้ายกำไร เกิน 1,000 คือเลิกทันทีเหมือนกัน ไม่เอาหรอกกำไรเท่านี้ก็พอใจแล้วถ้ามาอีกทีนึงนะ ขอครั้งสุดท้ายมีเกิน280คือเลิกทันทีนะมาดูหมุนสุดท้ายว่าเกิน280ไหมนะ ไป ปึ๊บ เทมาขยับอยู่หน่อยนึง มากันต่อเอาดิคิวมาต่อเกินยังเกินยัง เกินไหมโอ้โหขาดอยู่100เชื่อกูไหม จากประสบการณ์นะไอ้ขาดอยู่100แบบนี้ พากูลงเหวทุกทีเลยนะ นั้นลุงขอใช้ประสบการณ์นะไม่ไปต่อนะกำไร905 บาทลุงก็พอใจนะสำหรับเวลาปั่นสล็อตเนี่ยไอ้ลูกแบบนี้จะออกลูกเสียดายมากนะแบบขาดอีก100กำไร 1,000 อ่ะ ขอลองอีกสักเกมแล้วก็สุดท้ายก็จะหมดประจำเลยนะตอนนี้ถามว่าพอใจไหมลุงพอใจกับกำไร 900นะสำหรับเกมแปะนะจากที่ตกดำ2ไม้แรกก็แกว่งๆอยู่เหมือนกันนะแต่ถ้ามากำไรแล้วหนีได้หนีไปเหอะไม่ต้องไปดันทุลังขออีก100เพื่อเดียว 1,000 นะเอา900เนี่ย900พอใจแล้วถือว่าเล่นได้มีทุนออกไปกำไรหน่อยนึงเก็บวันละนิดวันละหน่อยดีกว่าเชื่อลุงนะเอาเป็นว่าใครอยากจะเข้ากลุ่มหรือชอบคลิปนี้ก็ลิงก์คอมเมนต์แรกชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกนะไปเราวันนี้บ๊ายบาย